<ใ>อ๋ขอขวัญใจใครับประเด็นก็คือว่ายังไงครับพ่อก็อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่ได้มีดีลรับเลยเลยตรงๆเลยว่าเหตุเกิดตอนประมาณวันที่15ตอน4มงเย็นก็มีเพื่อนนะครับในวงการดีเจนั่งจัดรายการเขาบอกว่ามีน้องคนหนึ่งลงจากวงหมอลามนะอ,อยากจะเอาไปฝากก็เลยให้โคหนุ่มโทรมาก็ได้เบอร์โทรมาก็คุยกันแป๊บเดียว ็ตั้งกลุ่มคุยกันช่วงสี่ห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็คุยกับแม่แม่แม่เอฟซี FC ที่อยู่อังกฤษที่จะดูแลน้องให้เรียนต่อให้จนจบปริญญาซื้อไม่แก้วอยู่รอดอยู่อังกฤษนะครับก็เลยเได้คุยกันว่าถ้าถ้าน้องจะเรียนด้วยแล้วก็มาเข้าสังกัดกับหายต้องคำนี่จะมีผลกระทบไหมก็บอกว่าไม่มีเพราะว่าเราก็ส่งเสริมอยู่แล้วการเรียนแต่ว่าถ้าน้องมีโอกาสในอนาคตเกิดได้สัมผัสความดัง กับหมายต้องคําก็อาจจะแบ่งเวลาใหม่ก็อาจจะจัดเส็เวลาแล้ออาจจะค่อยแบบเรียนหรืออะไรค,ค่อยวาดไปแล้วพ่อถูกใจอะไรน้องคะทำไมถึงแบบดิวแป๊บเดียวแล้วก็ตกลงกันเลยเนี่ยก็ <c oughs> ที่จริงน้องไม่ได้มีโปรไฟล์โดดเด่นนะน้องไม่ได้เป็นตัวแมสในในวงนะ <c oughs> น้องผมเคยเห็นอยู่ในอยู่ในอยู่ในอ,อยู่ในโซเชียลอยู่บ้างแล้วก็วันที่มาสมัครน้องมาต่อจากน้องอุ้อิงเดือนครึ่งก็กำลังเขาเรียกว่ากำลังสร้างตัวตนกำลังสร้างเลคเตอร์อยู่ โดยที่ไม่ได้เซ็นสัญญาเราเพิ่งรู้ว่าน้องไม่ได้สัญญานั่นแหละแต่ว่าพอน้องลงมาวันที่11ในระหว่างทาง11ถึงวันที่15เนี่ยไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยเพราะน้องก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะต้องแบบว่าทําให้แบบว่ามีผลกระทบอะไรมากมายแล้วก็เลยพอได้คุยกับทางผู้ติดต่อมาคืออาจารย์สรรแล้วก็คุณหนุ่มก็เลยว่าไม่มีสัญญาแน่นะไม่มีครับแล้วก็ลงมาถูกต้องไหม ไม่ใช่ว่าจบกันได,ด,ด,ด้ดีไหมหรือว่าโตนห้านหรือว่าโดดลงมาในกลางคันเขาบอกว่าลงมาได้ดีวันที่สิบเอ็ดเขาไปลาปโจบอ๊ดโจ,ดโจแล้วก็เห็นเห็นว่ามีข่าวว่านางเอกอลงจากวงใหญ่แล้วก็ไปดูก็เป็นน้องชูใจนะครับแล้วก็ยังชูใจมีโปรไฟล์เลยก็ไปไล่ดูมีเพลงคัฟเวอร์อยู่มันสองสามเพลงนะครับแล้วก็เลยถามว่าน้องได้รับบทอะไรได้เป็นอะไรนางเอกไหมเราคิดว่าน้องเป็นนางเอกเราเำพาะมาไล่ไล่กันกับน้องอยู่น้องน้องอุ๋มอิงก็เลยว่า ตอนนี้บอสก็รับมา4ี่ห้าคนนะครับน้องป๋อมแป๋น้องอมแอมน้องโซฟียน้องฮักแพงแล้วน้องอยู่จุดไหนบอกหมูอยู่ฝ่ายตัวโกงแล้เราก็ถ้าน้องตัวโกงแล้วรับบทหนักไหมก็เป็นห่วงนะคือตอนที่ไปออดิชั่นก็เหมือนกับน้องก็ต้องมีฝันมีอะไรอาจจะอยู่ในช่วงที่กําลังสร้างตัวตนก็เลยยังไม่ได้อยู่ในผ่านเหมือนกับเราเป็นสมัครงานแล้วยังไม่ผ่านโปรอ่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าประมาณนั้นไหมก็เหมือนที่บอสโจสัมภาษณ์ว่าก็อยู่ในช่วงให้น้องสร้างตัวตน แล้วพอดีน้องก็ยังยัง,ยงเหมือนกับว่าผ่านไปหนึ่งปีพอดีเนี่ยก็เลยมันอาจจะอยากจะเปลี่ยนลายว่าในเมื่อมีคุณแม่ที่จะเมตตาส่งเรียนจนจบปริญญาก็อยากจะตัดไปเรียนเน้นบางทีกว่าจะมีเขาเรียกว่าได้ทุนการศึกษาจนจบปริญญาตรีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะน้องก็เลยตั้งใจอย่างผมเชื่อว่าน้องตั้งแต่วันที่11จนถึงวันที่15เนี่ยน้องรอแต่รอผลผลสอบวันที่16คือเมื่อวานนะครับน้องลงเครื่อง แม่แม่แก้วบอกว่าแม่จะให้ไปคุยกับพ่อไปจักก่อนว่าจะมีเงื่อนไขหรือว่าอะไรที่ผูกมัดกับการเรียนกับการมาดูแลแม่ไหมไอเราก็เปิดกว้างอยู่แล้วว่าลองมาออเดอชั่นดูแล้วก็ลองดูว่าเสียงเขาผ่านไหมตัวติตี้ยประมาณร้อยขอสิบกว่ามาดนางเอกทรงนางเอกก็ยังไม่ใช่เบอร์แมสแล้ว,ว่าแต่เราไม่เป็นไรเราขายความสามารถแล้วก็ความทุ่มเทความมุ่งมั่นของน้องลองดูแล้วที่ไม่ได้โทรไปบ,บอกวอตจูจริงคือเราเป็นพวกกันเราเชื่อว,ว่าอ๋อ ให้มันผ่านจากวันนี้สักนิดหนึ่งก็ได้แต่พอดีพอน้องมาเจอผมตอนสิบเอ็ดโมงได้ไลฟ์สดกันช่วงสิบบ่ายโมงแล้วผมก็รีบไปเซนนัญญาผมมีงานวัวนนี้ผมไปเซนสัญญาสองงานอย่างด่วนเลยเพราะว่าเขามีงานด่วนที่ต้องบีไปผมไปเซนสัญญาก็เลยยังไม่ได้แม้แต่แคปรูปหรือว่าโพสต์อะไรมากไปก,กว่าการบอกว่าน้องจะมาะร่วมงานไหนทองคำไม่ว่าจะเป็นเซนนัญญาหรือจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่เราบริสุทธิ์ใจตรงที่ว่าเมื่อน้องสิ้นสภาพจากการไปลาจากบอสโจแล้วอย่างอย่าง อย่างถูกต้องแล้วเนี่ยไม่ได้มีดราม่าว่าดาทําไมหรือว่าปิดมือถือไม่รับงานโดดกลางคันโดดกลางเวทีไม่ได้มีเหมือนกับนักร้องคนก่อนที่แบบว่า,วาไม่รับโทราศัพท์หรือว่าปิดมือถืออะไรเงี้ยซึ่งน้องก็ไปลาแบบมีคลิปด้วยนะครับคลิปสุดท้ายที่น้องลาบอสโจก็มีเราก็ดูว่าแล้วบอสก็อวยพรให้อย่างอย่างแบบมันกับบริสุทธิ์ใจนะเราดูจากอาการนะแล้วจนวันที่1 1 12อ็ดสมจนถึง15บบ่ายเนี่ย ก็ไม่มีเอฟซีคนไหนที่จะไปมองว่าน้องจะไม่ไม,ไม่ทําอะไรให้เสียหายหรือเสียใจอะไรเพียงแต่ว่ามาอยู่หายต้องคำมันเหมือนกับมินแรงกับเพื่อว่าน้องมีดีลรับกับผมไม่มีเลยก็เท่ากับว่าสมมติว่าเราไปลาออกจากงานถ้าบอสเขาติดใจตรงที่ว่าผมไม่ได้ไปไปขออนุญาตหลังจากที่น้องออกไปแล้วผมคิดว่าการสิ้นสมาชิก,กภาพหรือการสิ้นสมาชิกของการการเป็นพนักงานเนี่ยนะครับมันก็น่าจะจบตรงที่น้องไปลา แล้วก็น่าจะเดี๋ยวก็คุยกันก็คิดแค่นั้นแต่มันเกิดมีการไล์สดไปแล้ว f อฟก็สวิงไปเลยว่าทําไมไม่มาขอบอสโจไอ้เูกเออเดี๋ยวเราพัวกันเดี๋ยวนี่เพราะว่าเวลาถูกต้องแล้วเราทําจดหมายย้อนหลังอะไรก็ได้ซึ่งบางทีผมไม่ทําก็ไม,ม่ไม่ผิดอะไรไม่ได้ผิดกติกาไม่มีบรรทัดฐานหรือมาตรการอะไรที่ผมเป็นค่ายเพลงแล้วผมจะต้องไปตรวจสอบว่าไม่เหมือนกรกตอเลือกตั้งว่าเจ้ามีสมาชิกภาพ ในการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหนึ่งพรรคโดยให้ก,ะกะตกตไปตรวจสอบในบัญทีของทำเนียบกะกะตมันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นผมก็คิดว่าผมเป็นค่ายเพลงผมแค่ว่าน้องมีของมีคนมานําเสนอผมก็แค่รับไว้รับพิจารณาแต่ว่าการจะไปขอหนังสือจากต้นสังกัดเดิมมันไม่เหมือนกับว่าไปขอตัวมาช่วยราชการหรือ,เ,อ,อ,เ,อ,อเหมือนส,มสมโมสรฟุตบอลที่ไปยืมตัวกันมาเตะใช่ไหมครับผมก็เลยซื่อวิสาสาว่า เดี๋ยวเราค่อยบอกน้องนุ่งๆก็ได้เพราะว่าน้องมันไม่ใช่ตัวแมทไม่ใช่อุงอิงไม่ใช่ป๋อมแอมไม่ใช่ป๋อมแปมไม่ใช่โซเฟียไม่ใช่ฮักแพงนะครับน้องเป็นตัวโกงใช่ครับตัวโกงมันมันก็อาจจะสําคัญแต่เราก็เลยถามว่าถ้าน้องเป็นตัวโกงแล้วน้องมีสัญญาโดยแท้อะไรให้ลําบากใจไหมบอกน้องไม่มีนะครับก็แค่ประมาณนี้แหละครับที่เหรียนในราบเราะว่าถ้าเหตุการณ์ในวันที่11ถึงวันที่15 ถ้าน้องไปลัก iPad เหมือนกับลูกวงของศิลปินออของมอลำคณะหนึ่งแล้วไปขโมย iPad เมื่อ2เดือนที่แล้วของเจ้าภาพแล้วเจ้าหัวหน้าคณะก็ต้องออกมาถแถลงการว่าขอโทษต่อสื่อต่อเจ้าภาพที่เขาจ้างไปนะครับนั่นคืออยู่ในในใน,ในการปกครองของตนแต่นี่น้องเวลาอย่างออกสื่อด้วยนะครับ ราะนั้นมันสถานภาพของคำเป็นพนักงานบริษัทมันก็จบสิ้นตั้งแต่วันที่ออกไปถ้าน้องไปรักของในห้างสรรพสินค้าหรือรักอะไรเราแสดงตัวว่าเป็นคนในปกครองไหมในทางกับกันก็น้องไม่ได้อยู่ในการปกครองของเราแล้วนะ,ะจะมาขออะไรจะมาพาดพิงอะไรใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้ต้องให้ความเป็นธรรมผมด้วยผมเป็นค่ายเพลงผมก็แค่คุณไม่ติดสัญญ,ญาหรือไม่ซ้อนสัญญ,ญากับใครผมก็มีสิทธิทจะรับการพิจารณานะครับไม่ได้ตรวจภูมิหลังว่าคนนี้ไปโกโหก ด้วยเรื่องอะไรภูมิหลังนี่เป็นคนตอแหลปิ้นป้อนกันล่อนหรือมีโปรไฟล์ที่ไม่เป็นที่น่ารักของแม่ๆตรงไหนไหมผมไม่มีเวลาขนาดที่ต้องไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อนรับตําแหน่งรัฐมนตรีเงินไม่มีนะครับไม่มีนะครับแค่นักร้องแบบพื้นๆมีบ้านห้าแค่สามพันนะครับผมแล้วมีหลังเดียวด้วยนะครับแม่ยกให้แม่เอฟซีให้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับแต่นี่น้องก็เป็นบ้านหลังเล็กๆก็น่าจะ น่าจะเป็นที่เข้าใจกันเบื้องต้นแต่แต่ด้วยระยะเวลาที่มันเร็วเกินไปหลายคนที่แบบเพลินข่าวันผ่านเขาก็ยังไม่เชื่อว่าอ,อ้มันไม่มีการดิวลับกันจริงๆหรอใชใ่ในการเป็นดิลลับนี่คือนะครับในการเป็นดิวลับนี่ไม่มีมาก่อนเลยมันเหตุการณ์มันเขาเรียกว่าจังหวะมันพาไปบอลมันพาไปก็คือว่าพอน้องพักมาสี่วันแล้วน้องดีเจที่อยู่อุบลน,น่ะเป็นภาพพวกกันกับเพื่อนผมเนี่ยจัดรายการรุ่นเดียวกันก็นกเลยว่า เรารู้จักกับครูหนุ่มนะ,ะครูหนุ่มนี่เป็นผู้จัดการน้อง,อน,องน้องชูใจลองให้น้องมาคุยหน่อยไหมเผื่อมีของเผื่อมีความสามารถในด้านการลำเราก็ไม่อยากได้ทับล่องกับลำาไยไม่อยากให้ทับล่องกับยูกิเราเป็นคนสร้างคนเราเป็นคนหาของนะครับตาแหน่งเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องเก่งเหมือนกันนะครับมันมีกองหลังกองหน้ากองกลางโกนะครับเหมือนกันแล้วก็เลยว่าเออถ้าน้องไม่ได้มีพันธะอะไรเนี่ย มันจะไวหรือจะไม่ไวหรือจะอีก3เดือนอีก5เดือนโดยคนทําค่ายเนี่ยครับเขาเห็นของเนี่ยของร้อนเนี่ยเขาต้องขยี้แล้วเขาต้องให้มีประเด็นคือว่าคุณคุณพร้อมที่จะคุณพร้อมที่จะเลือกที่จะมาเป็นศิลปินหรือคุณที่จะพร้อมที่จะไปเรียนนะครับการเรียนกับการร้องเนี่ยมันก็เป็นทางขนานกันอยู่แล้วละ่ะแต่ในเมื่อน้องมีทงว่าน้องน้องขอไปเรียนแล้ววันเสาร์ที่จะไปหาแม่ได้ง่ายขึ้นแล้วก็บอกว่าโอเคอุดรเนี่ยก็น่าสนใจถ้าน้องรับงานอยู่แถวผับอุดรหรือรถแห่แถวอุดร แล้วเราทําเพลงรอไปอีกหนึ่งปีไม่รู้จะดังหรือไม่ดังนะครับลำยาไยทำสามเพลงนะครับตอนนี้ทํอยูก่มาสี่เพลงแล้วยังไม่ใช่เป็นเพลงแม,แม้ระดับร้องทั้งประเทศเลยมันต้องใช้เวลาในการเดินทางฟันเฟืองของการเดินทางของเพลงเนี่ยมันใช้เวลาน้องก็ต้องสร้างตัวตนไปนะครับเนะี่ยรอเวลาแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับถ้าวันนั้นมันพีกมาเหมือนพี่ลำยาไยเหมือนยูกิลำยาไยก็เรียนหน้าตัดสินสารยาก็ได้ดอกไว้ก็ได้ขอด,ดอกไเ้มือนกันก็จนไปเรียนจนจบปริญญา มาเหมือนกันฉะนั้นเราก็ส่งเสริมครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วไปหรือเปล่าก็ด้วยความที่ว่าเฮ้ยถ้างั้นเร็วเกินไปผมไม่รู้ว่าใครแคร์ใครนะในชั่วโมงนั้นผมไม่ไม่รู้ว่ากฎเกณฑ์ของการออกจากค่ายแต่ละค่ายหรือออกจากวงแต่ละวงต้องวินระยะห่างในการไปประกอบสมาอาชีพในลักษณะใกล้เคียงกันนี่เขาไม่ได้ระบ,บุว่าพ่อน้องไม่ได้มีสัญญาไงถ้าน้องมีสัญญาในระหว่างที่ ลงออกจากสัญญาของค่ายนั้นเนี่ยบางทีหมดสัญญา5ปีแต่น้องขอไปทําธุรกิจก่อน3ปียังไม่ครบสัญญาค่ายเพลงก็จะเขียนว่าห้ามไปสังกัดค่ายหรือบริษัทใดที่ทําธุรกิจในลักษณะเดียวกัน<ฮ>ใช่ไหมครับแต่นี่ด้วยความที่น้องไม่ได้มีสัญญาเลยไม่ได้มีข้อบันทึกข้อตกลงพ่วงถ่ายอันนี้ผมเป็นค่ายเพลงนะครับผมผมพอรู้จากค่ายใหญ่ๆที่ผม ไปเป็นโปรดิวเซอร์ไปเขียนเพลงไปเอานักร้องเข้าค่ายมาผมรู้ข้อกฎหมายบ้างด้วยภูมิของตัวเองก็เรียนกฎหมายจบนิติศาสตร์รามครแหงก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดผิดพลาดประการใดแล้วผมต้องไปขออนุญาตก่อนหรือว่าต้องไปดูว่าการตีความในการลงจากวงหมอลำเนี่ยต้องใช้ระยะเวลากี่เดือนกี่วันถึงจะไม่บอกว่าเร็วเกินไปหรือจะไปสมาคมหมอลำแห่งประเทศไทยก็ไม่มี องค์กรที่รองรับหมอลำห่งประเทศไทยในการย้ายค่ายก็ไม่มีนะครับเราจะไปองค์กรไหนล่ะครับนะครับการเลือกตั้งยังไปฟ้องกกตไปหาปปชไปหาปปงอ,อันนี้คนลงจากหมอลำไม่มีสัญญาจะให้ผมไปตรวจสอบคุณสมบัติการลงแบบลักษณะนี้ที่ใครซึ่งตอนนี้ผมอาจจะนําความขึ้นนะครับตีความก็ได้ถ้ามีประเด็นผมอาจจะต้องไปศาลโน่นศาลนี่เพื่อไปตีความว่าถ้าหมอลำให้ผมเป็นมาตรฐานก็ได้ ถ้านักร้องคนไหนลงจากหมอลำกลางคันโดยมีสัญญาชัดเจนเนี่ยจะย้ายไปสังกัดหมอลำหมู่คณะไหนได้อย่างไรนะครับหรือนักร้องที่ไม่มีสัญญาจากวงหมอลำทั่วไปเนี่ยจ้างกันเป็นรายวันวันละเจ็ดร้อยห้าสิบถ้าเขาจะไปสังกัดค่ายเพลงหรือเป็นศิลป,ปินเดี่ยวเนี่ยจะทิ้งช่วงให้เขามีระยะเวลาในการเข้าค่ายประมาณเท่าไหร่อันนี้ว่ากันนะครับไม่ได้แถนะครับแต่แต่คิดถึงอกเขกเราแล้วอย่างที่เห็น ก็โจหลายสนเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นมันในความสัมพันธ์ของเรากับบอสอะไรเงี้ยมันมผมส่ง,งข้อความไปให้น้องบอสโจเนี่ยตั้งแต่ตอนประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มผมผมเริ่มคุยละเมื่อคืนเนี่ยครับที่น้องไปขึ้นกับน้องยูกิประมาณห้าทุ่มผม,ผมจําได้เวลาน้องยังไม่ได้เปิดอ่านจนเช้าก็ไม,ไม่ยังไม่เปิดอ่านแต่เห็นคอมเมนต์อยู่พิไลค์ like, ว่าวันนี้จะต้องไปส like, ตรีมไลท์ตัวนั้นตนัวน,นี้ผมก็เข้าไปกดไลค์อยู่พอไปกดไลค์ก็ยังมีคนบอกว่าชื่นชมด้วย ความบริสุทธิ์ใจไหมคือสายสายที่บางทีต้องแยกแยะนะครับระหว่าง Fc ที่เป็นตัวแม่หรือ Fc ที่มีมีความบริสุทธิ์ใจ Fc ที่รักกัน,นจริงๆหรือ Fc มันมีหลายเกรดหลาย segment น,นะครับก็ห้ามกันไม่ได้ที่จะโกรธเรานะเพราะว่าเราก็พูดง่ายครับผมไม่ได้ไปกราบคารวะไม่ได้ไปขออนุญาตจริงๆผมองขอโทษจริง,รงๆนะครับสิ่งที่ถ้าบอกว่าไม่ได้เขาลงจากวงเราก็จริงแต่ห้ามไปขึ้นไหนเพราะว่าเห็นว่าจะไปเลี้ยงแม่นะครับ การเลี้ยงแม่คือการดูแลในวันที่จําเป็นถ้าแม่ไม่ป่วยเราก็สามารถที่จะไปรับจอบป็นร้องรถแห่ได้เขาก็มองว่าการไปขึ้นหมอลรมูงเนี่ยทังฤดูการหนึ่งปีเนี่ยปิดฤดูการ2เดือนและอ3เดือนตอนเข้าพรรษาแต่วงใหญ่ๆก็มีมินินะครับมินิคอนเสิรต์ตถ้าเป็นตัวแม่ก็ไม่ได้พักนะครับแล้วเด็กก็บางคนก็เบิอเงินมาแอดวานมาเป็น,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นปีนะครับก็ต้องไปตลอดทีนี้น้องก็เลยว่าถ้าเราไปทุกวันน้องก็อาจจะไม่ได้ไปดูแลแม่บ้างหรือว่าแม่ฮักนะ่ะ ก็คือคุณแม่แก้วเนี่ยอยู่อังกฤษเนี่ยอยากจะมีน้ําใจมีจิตเมตตาอยากจะส่งเสียให้ลูกสาวคนนี้ได้เรียนไป,ไปต่อได้อะไรอย่างงี้เผื่อไปเมืองนอกเมืองนาจะได้มีบุตรทิ่ภาวะมีความรู้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้เรียนแต่ในระหว่าง4วันที่น้องรอลงหลักลงจากลงจากวงแล้วเนี่ยรอวันที่1 6คือเมื่อวานเนี่เพื่อประกาศผลน้องได้อันดับดีด้วยครับอันดับที่7นะครับน้องก็ดีใจครับแล้วก็ลงเครื่องมาปุ๊บ แม่ก็เป็นคนซื้อตั๋วให้ผมไม่ได้ซื้อตั๋วให้ผมบอกว่าสะดวกวันไหนเข้ามาคุณบอกว่าพรุ่งนี้เลยครับเอาแล้วจะให้ผมทําไงอ่ะการมาเจรจาไม่ได้ไม่ได้ผมบอกปิดดิวผมยังไม่ได้ใช้คําว่าปิดดิวหรือว่าเข้าสังกัดผมเรียกว่าการเจรจามันมีหลายรอบมันมีการเจรจาต่อรองความเป็นไปได้ว่าจะเข้าสังกัดกี่ปีจะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือจะร้องควบคู่ไปกับการเรียนรอหวังผลว่าถ้าเพลงมันทํางานค่อยลาออกค่อยดับค่อยอะไรค่อยว่ากันไป แต่มันเป็นการอกว่าแลกเปลี่ยนความเห็นมากกว่าในเมื่อวานจนมาตบผึกวันนี้น้องมาชุดเดียวครับเพิ่งวันนี้เพิ่งพาไปซื้อของที่ห้างนะครับเคลียร์สั้นๆได้ง่ายเลยกับพอโจตอนนี้ยกสายยกหูเคลียร์ใจกันหรือยังยังไม่ได้เคลียร์นะครับน้องก็อาจจะทํางานอยู่ผมก็คิดอยู่ว่าถ้าหลังจากนี้ก็ส่งข้อความ้าไปแล้วน้องก็ส่งรูปวันที่ซอนุชโดนคอเซ็นเตอร์ดูดเงินหลอกเอาเงินเมื่อสองปีที่แล้วมันเด้งขึ้นมาเมื่อ สองสามวันที่แล้วเป็นวันที่ผมไปให้กาลังใจบอสโจแล้วก็สนุนนั่งคุยกันอยู่มันสี่ห้าชั่วโมงที่บ้านนะครับก็ไปช่วยงานปิดสตรีมไลฟ์ก็ลําใหญ่ไปสองครั้งฝนตกฝนล,ลงศาสตร์ร้องกับแอนลร์ลรลด,ดีก็ร้องด,ด,ด้วยกันแสดงว่าไม่ได้มีอะไรกันแส,สดงว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์ใจ,ใจเป็นเรื่องเป็นราวก็ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าก็านิง่งแล้วในสภาพหลังจากที่ผมโพสต์แล้วก็ บอกน้องเข้าสังกัดแล้วแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่เพราะว่าพรุ่งนี้จะขึ้นวงใหญ่กับยูกิเชอรี่ฟอสแล้วก็สอนิชัยอยู่ที่ชนบุรีน้องยังไม่มีชุดที่จะต้องขึ้นเวทีก็ต้องไปซื้อชุดหน่อยเพราะชุดเพชรน้องก็ได้มาด้วยไม่ได้ตั้งใจมาตัวเดียวแล้วจะบินกลับเลยมาถึง11บเอโมงก็จะบินกลับไฟสุดท้ายของอุดรน,นะครับพอดีก็ยังไม่ได้คุยกันเพราะว่าผมก็ต้องเคียงผมแล้วก็ผมต้องสมาธิให้จูไปตั้งสมาธิ ที่โพสต์ไปเราโพสต์อะไรไปที่มันผิดมันพลาดตรงไหนใจผิดใจกันก็ให้ไปตั้งสมาธิก่อนเพราะว่าทุกคนก็มีต้นทุนทางสังคมและทุกคนก็มีเอฟซีมีบาร,รมีมีแฟนคลับเหมือนกันทุกคนฉะนั้นก็ต่างคนต่างทํางานดีกว่าไม่อย่าสร้างศัตรูเพราะเราอยู่ในที่แจ้งเราเราอย่าไปเคลิบเคลิ้มกับบางบางคําปั่นป่วนเราต้องตั้งสมาธิว่าวงการนี้มันแคบผมเดินมาก่อนนะครับผมรู้จักตั้งแต่สมัยพ่อ สงการรู้จักสมัยตั้งแต่พี่ชายเป็นผู้บริหารวงผู้ใหญ่สายจวดตั้งแต่โจโยมานินไปร้องเพลงยุดโุโรปอยู่เกาหลีใต้เรารู้จักกันหมดนะครับฉะนั้นเรื่องเหล่านี้แค่เด็กกระเปียกเด็กกระโปโลคนนึงไม่ได้สวยแมตร170้7 0เจ็บ้าจะว่าเลยอันนี้160ยังต้องโมดิฟายังต้องไปเสริมดั้งยังต้องไปถากกรามออกอีกถามว่าผมต้องลงทุนนีกเท่าไหร่ถามว่าผมอมา,มาเพื่อมาปั่นป่วนกระแสแล้วไม่ใช่ เพื่อนฝากมาให้พิจารณาเพิ่งเซ็นสัญญาไปตอนบ่ายสามนะครับผมไม่ได้มาอะไรผมขายลำใหญ่กยูกิโชคดิดคิตตี้ตาลลายสยามผมขายจนไม่ไม่มีเวลาพักสมองโพสยังไม่ได้โพ,โพออส,อ,มมอ,ะสอะไรเลยวันนี้ผมจะมาเป็นปสดเลยผมไม่ยังประสาทเดกกเลยเลยพูดง่ายผมแค่ว่าผมคือภาพของนักสร้างภาพของคนให้โอกาสคนโชครถแห่มีแผลเลือกกาแฟนมาผมก็ไปเอาหน้าไปลองตีน โทษทีรองเทา้าให้ทุกคนมันย่ำยีผมมาด่าผมผมึงเออน้องถ้าน้องกับใจเดี๋ยวพี่ชิพูดกับพี่เขาให้ถ้าน้องตั้งใจทํางานโฟกัสที่งานเนาะ,ะลายสยามตามลายสยามมามีอะไรกันเน็ดไหมเน็ตมีอะไรกับน้องไหมเราพวกกันมีอะไรไหมไม่มีทำงานกันทุกคนจบจบที่นี่หมดไม่อยากทะเลาะก,กันเอเวลาจบนะจบอย่าขึ้นสารเอาวัดกันนะสุดท้ายเจ็บไหมเจ็บทั้งคู่เปลืองตัวทั้งคู่บอกแล้วพี่บอกเลยพี่เตือนอะ่ะ ถ้าโน้หัวเนี่ยจะไปอยู่กับโทรศัพท์มากถ้าอยู่กับโทรศัพท์มากจะเพอเจออยู่กับตนให้ระวังความคิดอยู่กับมิรามคําพูดถ้าเผลอพังออกไปมันออกคืนไม่ได้นี่เราเตือนนะโจเราไม่ได้ทะเลาะก,กันนะเอฟซี FC, ผมไม่ได้ทะเลาะก,กับโจนะผมเนี่ยเป็นห่วงเนี่ยเห็นไหมไงพอโจไปโพสต์ไปอะไรไฟ้สดไหลไปเกมมันก็เข้าทางนะครับนักข่าวมันผิดหรอครับนักข,ข่าวเขาเสนอข่าวแต่ถ้าคุณพูดอะไร ถ้ามันเป็นเรื่องอารมณ์ในนี้ผมตั้งสติมากนะเนี่ยเพราะว่าผมจะทําให้เป็นมาตรฐานว่าวงการเรามันแคบอยู่ด้วยกันรักกันนะครับแบ่งกันกินขอกันกินมากกว่านี้ไอ้น้องคนนี้ยังไม่ได้ทำเงินะไรพลไปซื้อเสื้อหมดไปหมื่นแปดแล้ววันเนี้ยยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะครับพาไปซื้อชุดสามชุดวันเนี้ยพาไปเข้าสังคมไปกินข้าวนะครับประมาณนี้นะครับีถ้ถ้าเราปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานแล้วมันจะคุยกันไม่ได้มันจะกลายเป็นแบบเป็นศัตรูกันไปเลยก็ มีคนประสานมาวันนี้นะครับก็มีพี่เคสามสายแต่ประจักษ์ชัยยังสมาธิยังไม่ดีนะครับพูดเนี่ยผมต้องรวบรวมสมาธิก่อนนะครับผมก็บางทีก็ต้องให้มันใจเย็นลงก่อนเวลาจะเป็นเครื่องสลายความเครียดแค้นโกรธเคืองนะครับอันนี้เราไม่ได้เกลียดกันนะอาจจะมีการโกรธอาจจะมีการน้อยกันแต่เรายังไม่ได้ถึงกับแค้นนะเราแค่พ่อแป้พ่อแปะกันนะครับ แต่ถ้าจะเป็นกรดแค้นกันมันก็มันหมดยุคเจ้าพ่อแล้วผมบอกก็มไม่ได้มีนักเลงผมก็ไม่ใช่มาเฟียผมก็ไม่ใช่นักเลงน้องก็ไม่ใช่นักเลงต่างคนต่างธารมาหากินต่างคนต่างดังคนละเวด้วยโจก,ก็อยู่หมอลำเบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็ว่ากันไปเราเป็นอินดี้เราจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอินดี้ยืนแปนดยืนเนนนก้าก็แลว้วแต่เรามันคนละเวคนละล่องแล้วก็เคลียร์ตรงนี้เลยครับหายตองคำไม่จําเป็นต้องไปเก็บตกของใครผมสร้างมาทั้งลํใหญ่ทั้งอาร์มชุติไปนะครับไม่ได้มาแล้วตอนนี้ไปแล้ว นะผมสร้างด้วยมือผมทุกคนมาจากศูนย์หมดผมโอนค่ารถให้ผมสร้างตั้งแต่ไปซื้อเสื้ออยู่ประตูน้ําเงินผมจำสร้อยคอผมเนี่ยผ่อนยังไม่หมดเลยไปทำดน,นตรีเพียงละสี่พันผมสู้มาด้วยสมงองผมนะผมจบนิติแต่ผมไม่ได้ใช้นิติเลยผมแต่งเพลงเป็นผมเป็นโปรดิวเซอร์มาหลายค่ายผมต้องเรียนรู้บริบทของการสร้างนักร้องผมนักผมนักกล้าพูดแล้วชัดเจนทุกคําถามผมต้องยืนอยู่ได้9ปีไม่มีแผ่วเพราะของแท้ ประจักษ์ชัยห้ต้องคํลยาลาไยห้ต้องคําของแท้แทว้วานขอบอกอสุดท้ายถ้าบอสโจฟังอยู่แบบมีโอกาสได้ดูคลิปนี้อยากจะบ,บอกอะไรกับบอสก็เรียนบอสโจนะครับถ้าผมไม่ได้ขออนุญาตท่านในค่ําคืนนั้นก็ต้องกราบขออภัยนะครับอย่างลูกผู้ชายคงจะไม่ให้พี่อายุ53ปีคงจะไม่ต้องไปก้มกราบน้องชายอายุ38ปีหรอกขอ,อนกินได้กว่านี้เพราะพี่ก็เคยช่วยน้องน้องก็เคยช่วยพี่ฉะนั้นมีอะไรก็คุยกันไม่มีอะไรครับ ด้วยความมุสุดใจสายตาจริงจังเพ,พราะลูกผู้ชายคําไหนคํานั้นพูดแล้วทําใจถึงพึ่งได้ให้คือให้ขอคือขอมีเยอะแยะกับโจที่พูดไม่ได้ช่วยกันมากกว่านี้นะครับภาษาอะไรกับเอ้นางร้ายอยู่ฝั่งตัวโกงข้าตัววันละเจ็ดแปดรอนะครับเป็นแดนเซอร์ด้วยก็คือเหมือนง่ายๆเราเราจ,าจะขอเขามาอย่างเงีง้ยไม่ได้ขอไม่ได้ขอนี่ก็ไม่ได้ขอเขาลงมาก่อนต่างกรรต่างวาละ มันจบไปแล้วคือมันจบไปตั้งแต่ตอนเขาไปลาวันที่11แล้วแล้วผมจะไปขอในฐานะอะไรแต่เขาไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาแค่เราไม่ได้บอกแค่ไม่ได้บอกแล้วผมจะไปบอกในฐานะที่ว่าแล้วผมก็ยุ่งด้วยบางครั้งเนี่ยผมจะต้องไปยื่นหนังสือขอให้เขาอนุมัติมาก่อนเลยไงในเมื่อผมก็ต้องเกมของผมก็มีเกมที่ผมต้องต้องอยู่ในพื้นที่สื่อผมก็ต้องมีในเรื่องของผมต้องอะไรมันมาไวผมก็ต้องเล่นใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรครับโจก็คือน้องรักถ้าน้องยังอยากจะคบก็ครบน้องคิดว่าพีก ก้าวข้ามก้าวล่วงก้าวล่าของน้องก็ก็สุดแล้วแต่เพราะว่าพี่ก็เป็นพี่แค่นี้เราจะให้ไปกราบเขาแล้วว่าตรงไหนแล้วพี่ก็พอตัวอยู่ตรงนี้พี่ก็มีอาณาจักรของพี่พี่ก็มีเส้นทางของพี่นะครับแค่เด็กคนนี้จะมาทําให้เราทะเลาะก,กันจนไม่กินข้าวด้วยกันก็เราจะไปทํายังไงอ่ะเขาไม่อยากกินกับเราอ่ะเราไม่ได้เป็นคนก้าวเล่าเนี่ยเราก็อยู่ของเขานนเนี่ยนะครับน้องมันมีคนฝากมาเออนั่งเครื่องมาดูก็แค่นั้นเองพอตัดสินใจว่าอยู่ก็ตัดสินใจเซ็นเพแค่นี้นะครับ โอเคค่ะ